สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบิน แล้วก็เรากำลังไปแบงคอก Hello everyone, right now I'm at the airplane going to Bangkok. ตอนนี้จะน่าจะถึงแล้ว Right now we're probably gonna hit it soon.
ท่านผู้โดยสารคะ เพื่อช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม
มันสว่างมากเลย
ไทยสมายล์จัดทำโครงการ Upcycling the Sky
สว่างมากเลย It's very bright,
นำพลาสติกมาแปรรูปเพื่อลด ขยะและสร้างมูลค่าใหม่
like very bright.
โดยการแยกขยะประเภทขวดน้ำพลาสติก PET บนเที่ยวบิน
เรากินอะไรเสร็จแล้ว
วันนี้ผู้โดยสารสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโลกกับิเรา
ก นข้าวกิน
เพียงแค่นำขวดน้ำดื่มที่ดื่มหมดแล้ว
น้ำ
ส่งให้กับพนักงานต้อนรับ ซึ่งอีกสักครู่พนักงานจะทำการ
We've eaten lunch.
แยก
We eaten
เก็บด้วยถุงขยะ
some rice, some other things.
ขอขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ
แล้วก็สไปรท์ด้วย and also Sprite.
Ladies and gentlemen, Thai Smile save the world by launching Upcycling the Sky campaign to transform scrap to treasure. You can be a part of
เดี๋ยวต้อง
our campaign that separate the empty water bottle and hand to our cabin crew. We will begin collection
ตอนนี้นั่งกับแม่แล้วก็คุณ ยาย Right now I'm with my mom and grandma in the seats.
with the bag afterward. Thank you.
Okay, and สวยมากเลยด้านบนนี้ Up here is very beautiful. ก็จะถึง Bangkok แล้ว We're almost there. Okay เจอกันในวิดีโอที่ Bangkok หน้า Yeah.